ปลาหลดครับ ต้มปลาหลดเทิงสิต้มเทิงปิ้งน้ำละ ปิ้งน้ำตัวแนวสิได้กินโดน
โดมน้ำสาก็บ่ค่อยมีเนาะ
เบิดถีบเบิดแดนเฮาบ่ได้ปลาหลดจักเที่ย
ปิ้งปลาหลด
ปลาหลดจั่งใดมันแท้บุ
ต้มฮ้อนๆใส่ขาม
โอ้ยหอมผักกะแยงห่วยๆแม่ตู้เอ้ยเรียบร้อยแล้วครับนี่ต้มปลาหลดตัวใหญ่ๆงามๆพร้อมปิ้งปลาหลดถ้วยใหญ่หนึ่งมีแต่ตัวมันๆ
ค่ะสวัสดีจ้า วันนี้มาทำอัน ความสะอาดโดมเด้อจ้ะ มาเสียหญ้าออกว่าสิปลูกกัน ผักปลูกแนวอยู่แนวกิน หญ้าก็หลายหลายจ้ะ ข้าวเดียวก็เกิด ถ้าเราบ่ดูแลแหน่มันก็สิรก เสียหญ้าออกก่อนจั่งสิก่นจ้ะ เสียหญ้าออก ก่นแล้วก็จั่งสิปลูก แม่ตู้ปลูกถั่วหุ่นหนึ่งแหละแต่ว่ามันบ่ได้กิน หญ้าสิกองไว้ถ้างัวนั่นล่ะอันใดมัน เป็นตางัวกินได้ก็สิให้งัวจ้ะ หอบกองไว้ถ้างัว อันจ้ะ นี่ น่ะงัวก็กินได้อยู่จ้ะจั่งซี้ที่ไว้กองไว้ กองไว้ก่อน ผักบุ้งก็เท้าขึ้นมานี่งามงามแต่ผักบุ้งก็ได้ เท้าขึ้นมาน้ำดม ในตู้ก็มาเสียหญ้า วัยรุ่นก็เฮ็ดเบ็ด เฮ็ดเบ็ด เพราะว่าสิไปใส่เบ็ดอัน ทางสตึกลองเบิ่งหาเที่ยมันหมานพะนะจ้ะแล้วกุ้มเฮ็ดเบ็ดอยู่พุ่น ตู้มาเสียหญ้า เดี๋ยวแม่ตู้เสียจะเข้ากันเด้อจ้ะ อยากงามอยู่ถักกองไว้ถังวัว เสียยังบ่แล้วดอกจ้ะพุ่นเดี๋ยวอีกหลายอยู่ เสียงพญรุ่นเอิ้นว่า แม่ตู้บ่มาเฮ็ดแนวกินติพะนะ สิบ่ได้ขึ้นไปเฮ็ดแนวกินสู่เลากินก่อนติบัดนี้เลาเฮ็ดเบ็ดอยู่ เดี๋ยวแม่ตู้ก็จั่งสิลงมาอั่น เสียไปเรื่อยๆมื้อละเล็กละน้อยจ้ะ ไปเบิ่งพญรุ่นกันน่ะว่ามันเลาหิวข้าวบ่ เลาเอิ้น ว่ามาเถินว่าจั่งซี้เดี๋ยวไปเบิ่งเลาก่อนจ้ะเลาเฮ็ดเบ็ดอยู่เถียงนาพุ่น มาฮอดเถียงนาพญรุ่นก็ง้อมง้อมอยู่
หมูงอมในหิวข้าว
มันหยังซะมา
สวัสดีครับผมยินดีครับสันบางหน่อย
มันคือคือที่เสือกแล่นว่าวแต่
นั่งเฮ็ดอันเบ็ดว่าสิไปใส่ เบ็ดปลาตอง
ที่ก่อไว้ดีแท้
ใส่เบ็ดปลาตองใส่หลักเฮ็ดเบ็ดหลักครับ เล่นปลาใหญ่ลองมือน้ำสิคือบ่นอสันเด้เห็นพ่อน้อยใส่อยู่ทางลำพะยางเพิ่นคือยังหมานอยู่ อาเที่ยมีโอกาสก็สิพู้นเราไปแถวแค้นดงแถวสตึกพู้นล่ะครับ จังสิมีปลาตองไก่ พวกปลาตองไก่พวกปลาโดไปประมาณนี้แหละ
เอายกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันนะอันนั้นน่ะ เห็นไหม
เบ็ดหลัก
เออมันได้จักหลักว่ามันห้าสิบหลักเลยแต่ก็เลี้ยวเบิ่งแต่มากองกิ่งเพ่ง
ประมาณนี้แหละเบ็ด
เฮ็ดอยู่แต่มื้อเช้า
ใส่เบ็ดดวงใหญ่เติบอยู่
เอามาเบิ่งกันน่ะ หลักแม่นลักษณะเจ้าเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
บ่ทันประกอบเบ็ดอยู่นี่ก็สิถอดออกมานี่ก็สิมา เฮ็ดเป็นเบ็ดหลัก ตอกหลักไว้ น้ำฟัง ใส่ข้าวยาวเติบอยู่ประมาณคือยังเห็นล่ะครับคือยังเบาปุ๋ย เบิ่งมื้อนั้นล่ะก็สิสอดไปนี่ล่ะ ประมาณ ทักแล้วก็สิย่ำก็สิดึง เกาะปลาแล้วก็สิโยนลงน้ำ ใส่ ไกลๆเพราะว่าน้ำมันลึกหน้านี้น้ำคลองน้ำคลองห้วยคลอง ลำตะโคงมันลึกก็เลยต้องเฮ็ดเข้ายาวหน่อยจังจะไปรุ่นน้ำกันย่ำนั้น มีโอกาสก่อนพี่น้องเฮ็ดเบ็ดไว้ก่อนเตรียมการไว้
มาคนเอาหัวคา คนคาไป ต้มปลาพะนะจ้ะ คนรุ่นละสิ ปลา หัวคาแดง ถ้าเลี้ยงเมตุมาปลูกไว้แถวนี้ก็เจ้าว่าอยู่หม่องใดจำ มันสิพอนั่นพุ่น มันไหวหมดแล้ว เออโอ้ เสียมก็จะมา นี่จะเสียมแท้นะ เดี๋ยวทางเราเถอะ คนอยากเถอะ อยากเถอะ โอ้ ย้อนแม่นมัน คนอยากมีตู่ใบถึกเสียมดำหัก คนอยากกันอย่างเงี้ย วังวังหันก็ลืมเอามา เสียมหน่อย นี่ละได้แล้วจ้ะ ข่าแดง สองหัวนี่ก็ปันได้ ยังสิไปเอาตะไคร้จ้ะ หาขุดเอาข่า โอ้หกตะกี้ก็บ่หกปานนี้ดอกเมตุบ่ค่อยได้ถาง ต้นอ้อยต้นนี้กำลังขึ้นแตก ลม อันนี้ก็ต้น จ้ะกำลังโป่งขึ้นโอ้ พาพี่พาน้องมายามบักเขียบ นี่บักเขียบ สิสุกหรือบ่สุก โอ้ยบ่สุกซ้ำเนาะ ให้มัน แก่ๆคักๆกัน มันรอเอาบักนาว เตรียมไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่แหมพ่อใหญ่รุ่นว่าสิ อันถางของแม่ตู้ออกไหม แม่ตู้ทำไมเสียดายแท้ ถ้าว่าจะเอาขี้ดินมาถมดอนนี่ว่ามันต่ำ เอ้า เรื่องบักนาวฝาแฝดแล้ว นี่ เออมันติดกันเลยเด้จ้ะเป็นสองหน่วยติดกันเลย โอ้ยบ่กล้าเอาแล้วเอาไว้นี่ก่อน นี่ บักนาวฝาแฝด โอ้ นี่ตู้ว่าเลาะจักเทียนี่มาเลาะ ติดกันเลยเนาะ นี่หน่วย ปิดอันหน่วยเถอะ เฮ็ดอีหยังล่ะ เฮ็ดเกิดอยู่ในเงาบักนาว ว่าแม่นเห็นแน่กินดอกคือ นี่ตู้คือบ่ได้เอาเสียเห็ดมาลงนี่ โอ้ เกิดอยู่เงาบักนาวสองดอก เห็ดไตเบียที่เนาะจ้ะบ่กล้ากินมาง่ายดอกเห็ดทุกมื้อนี่สมัยนี้ย่าน อันนี้อันสังกะสีไฟแมงดา ล่มอยู่แต่หลายมื้อแล้วเราก็บ่มีเวลามาเอาขึ้น นี่ตั้งเราบ่มาเอาขึ้นให้เราให้มันอยู่ทรงนี้ก็บ่ฮู้จักจ้ะนี่ คันแม่ตู้เอาขึ้นได้ขึ้นแล้วปานนี้ ทับสวนครัวแม่ตู้พังได้เสาสองสามต้นล่ม แล้วก็แต่ว่า ปล่อยให้มันล่มแม่ตู้ก็ย้านมันมาทับนั่นนี่ แม่ตู้สิมาเก็บเอาหัวตะไคร้ เราเฮ็ดหยังจังเป็นจั่งซั้นล่ะจ้ะคันบ่แล้วเราก็บ่อยากลุก เดี๋ยวแม่ตู้สิมาหาเตรียมผักเตรียมหยังถ่าเรา หัวตะไคร้ได้แล้วจ้ะ โอ้หกคัก อันนี้ก็สวนครัวอีกอันหนึ่งเด้ แต่ว่าหก แม่ตู้ก็บ่ได้มาอั่น เสียหญ้าเสียหยังมัน มันแห้งจักหน่อยก็สิมาเสียออกให้มันแปลนมันอันนี้ดอกแค่ ในมันโลนหม่องใดเกิดขึ้นเมื่อรถ มาต้นบักเกษตรในตัวเอามาหว่านเป็นถุงปุ๋ยก็บ่เกิดเนาะต้นแท่นี่ เหียไปใส่เกิดหั่น บ่ทันมีดอกจ้ะมีแต่ยอดขึ้นยอดต้นเพราะงามๆนี่ล่ะ ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำกันจ้ะ
เดี๋ยวสวยๆพี่น้อง ปลาหลดครับ ต้มปลาหลด เทิงสิต้มเทิงสิปิ้งน้ำละ วัตถุที่มีตู้ไปหามา เคียงปรุงเคียงแต่งครับ โดนๆนี่กินทีหนึ่งความสิคักอยู่เด้ปลาหลดนี่
ใส่ข่าอ่อน
ข้าวอ่อนเนี่ยบักขาม นี่เคียงวัตถุมัน แนวใส่เคียงปรุงแต่งปรุงรส
ตะไคร้เอามาสี่หัว ใส่สองหัวก็สิหอมแล้วล่ะ
ใส่สองหัวแม่นซ้ำสองหัวก็หอมปานใด
เสียเทศนำ ได้สมบ่
คนผสมไปเลยว่าติ
สมไว้ลอยตื้มกัน ใบเมตูก็เอามาหลายอยู่ดอกแต่ว่าย้านบ่สม
สีส้มๆล่ะต้มปลามันจั่งแซ่บ
ก็เลยอั่น
มันจั่งเป็นตาสดเพิ่นว่า
ทุบบักขามดิบใส่นำ
อืม แต่ติดบ่ล่ะบ่เฟียงมาใส่จักหน่อย
อืมเอาไม้ไผ่เนาะ มุนนี่ล่ะใส่ ล่มกันก็ติด ข่าตะไคร้ ขามลงเลยเนาะให้มันสมอร่อย
แม่นๆให้มันสีส้มๆแล้วมันจั่งเป็นตาสด
เอาหน่วยลงน้ำจังหน่อย
อืม
มะขามดิบนี่ส้มอีหลีบ่รอเด้ น้ำเดือดคักแล้วเด้บัดนี้ เอาปลาลง วัยรุ่นว่าบ่ต้มบ่
โอ้ยต้มหมดบ่ได้ดอกมันกินบ่เบิดต้มพอกินนี่ล่ะแล้วก็ปิ้งนำตัวยามสิได้กินโดน
ปิ้งนำ บักพริกกี้เรียบร้อยแล้วได้เอาลงหม้อบัดนี้
อืม
ให้มันหอมตึมกัน
เดี๋ยวบ่บีติแม่ตัว
บ่หวีเอาลงสิเลย
ติ ถ้าถ้าพี่สับๆจักหน่อยก็ได้บ่นโอ้ ไฟทันใจอีหลีเนาะฟืนไม้ขามนี่เนาะ โอ้
เจีย
ได้เวลาปรุงแล้วใบขามมัน นั่นแล้ว
ปลาแดกจักหน่อย ปลาเหยาะลงจักหน่อยกะประมาณเอา
ที่เด็ด
ผงชูรส สองพออันนี้เป็นซ้อนอัน ตักเค้ก วันเกิด ได้มาใส่ประโยชน์พร้อม
โอ้ยบ่ว่าแล้วดีทำอีกต่างหากล่ะ เนาะจักหน่อยก่อน เครื่องปรุงเครื่องแกงเขาก่อน เดี๋ยวค่อยไปเสียบอันปลารสถาเด้อ
เดี๋ยวจุ เดี๋ยวก็สิจุไฟเขา
คุมไฟอยู่นี่ล่ะ
โคมไฟเขาจักหน่อย
มันสิได้กิน เดี๋ยวปลารสมาปิ้งมาย่าง
โอ้หอม
เป็นในนางเฝ้าคักแต่แม่ตัว ผู้เฮ็ด
นั่งเผา
หือ
ข่อยลืม
ลืมหยัง
ผักปังกะแยงมาใส่หอมๆแหม
อ๋อ
นี่ไม่อยู่ว่าอยู่ไกลได้ไปเอามาจะเข้าแหน่
ไปไปเอากันเฮา
ให้ข่อยไปเก็บติ
เก็บกันตัวเนาะ
ไปกัน ไปแย่งงามงามพากันห้องก็คือพอจนว่า
ผักกระแยงอันเมตูปลูกใส่กระถาง
ผักกะแยง
กระถินหน่อยว่าปลูกใส่กองโฟมก็ได้เด้อพ่อกันบ่มีแนวอื่นใส่ว่าซั่นแม่ยายตู่เลยมาปลูกใส่นี่
ใส่กองโฟม แม่น้องจอมตัวเอาไห้มาผักกะแยงปีรุ่นสิสั่งตัวหัวปีเลย
แม่น โอ้ยสร้างจังไดเอาหมู่นี่ละโดมแนว
<laughs> บ่สิ
ไปส่ำนี้ก็พอแล้วเฒ่า
สิสั่งแม่น้องจอมเอายอดงามๆนี่ก่อน
อืม โอ้ยมัน
นี่
นั่นละใส่หน่อยใส่หลายก็หอมซ้ำเก่าหั่นละไป
ซ้ำนี่ก็หอมล่ะ โอ้งามอีหลีเนาะ
โอ้ยงามตัวคนดูแลมัน
สูตรอัน ลืมผักปากกะแยงใส่เลยเนาะ
ใส่รถแล้วบ่จงไว้แล้ว
อืม
อืม
หอมปันยังแล้วบัดนี้ ต้มส้มปลาหลด
ใส่ผักกระแยง
ใส่ใบขามอ่อนใส่ผักกะแยง
โอ้อยู่ใต้ร่มพี่น้องเอ้ย หิวข้าวยาวๆหอมห่วยๆนี่
บ่ปุ๋ยสิว่า
นี่ละที่เด็ด
คือหอมแท้ไปรุ่นเฮ็ดหยังสิว่าอยู่เด้เนาะ
มันเบาปุ๋ยนอนอยู่บ่
มันล่มไปทางนั้นนะ
เอ้า ในการมีตัวซีมมึงดู ซีมจางเข้มตัว
อื้อหือ
เป็นได
แซ่บ
แซ่บกระโปงเถาเว้ย
ทั้งสมใบบักขามก็ได้หอมผักปะกะแยงหอมหอม
ข่อยสิได้อ่อน เสียบปลารสมาปิ้ง
ไปยังรุ่นเสียบปลาหลด
ลงมือเองเลย
เจ้าเสียนปีกน้ำ
ปิ้งใส่เกียร์ แบบโบราณสูตรโบราณรส
ผงชูรสใส่น้ำบ่คือใส่เกียร์อย่างเดียว
บ่สูตรโบราณมันใส่ผงชูรสได้ไหมตัว
บ่เลย เจ
สีมันเข้มไปลอยแล้วยามยามนั้นก็คั่วคือเก่านั่นเขาเนี่ยเขานังไหม ไป ใส่เตาใส่ถ่านตัวบัด
วัยรุ่นกำลังเอาปลาหลดลงปิ้ง มาเฮ็ดคือสิขายเถอะบุ
โอ้ยสามตัวหาไปซะละ
เสียบไม้
ยังเก็บง่ายบายง่ายตัว มันตัวน้อยตัวใหญ่มันสุกบ่เท่ากันเดี๋ยวมันสิไหม้แต่ปานนั้นยังสิระวังได้อยู่บ่นี่
เดี๋ยวให้วัยรุ่นเอาลงกันเด้อจ้ะ เป็นตาอัน แซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะเว้าแล้ว
โอ้ยว่ามันหากินยากเติบอยู่แล้ว
ไปซาป่าก็ส่วนมากก็บ่น้ำขี้ตุ่มน้ำสาก็บ่ค่อยมีเนาะ
โอ้ย หมดที่หมดแดนเฮาบ่ได้ปลารสจักเที่ย บ่ใครมีบ้านเฮา
อ้าวบัดนี้
อ๋อเต็ม
ปิ้งไฟอ่อนใจเย็นๆ
ตามบ่ได้ปลารสนี่
เอาบัดนี้ มันสุกเร็วอยู่ดอกแต่ว่าไฟแห้งเด้พรอันเฝ้าพริกเด้อ
อืม อ๋อ พูดโอ้สัวซาสัวซาน ตัวนี้หน่อยก็มันดีครับพี่น้องเอ้ยปลารสเนี่ย อ๋อพูดสัวซาสัวหอมมันปลา ว่ามันคักที่เหลืองานนี่พูด คัก
พริกดูๆเนาะ
แม่น
โอ้ย
เริ่มเลี้ยงแล้วดิ
มาเด้อ ปิ้งปลาหลด
ปลาโรดยังนี้มันเลยเถอะบุ หอมห่วยห่วยอยู่ จะเสียบครับ
เอามันมันบ่แม่นพอเอาหรอบ่วัยรุ่น
ใกล้แล้วอีกน้อยก่อน
อีกจักหน่อยติคัน
อืมทางนี้ทางนั้น
เอาเดี๋ยวค่อยไปตำแจ่วถ่าเด้อ
ตำแมนแมนตำพริกดิบนะ หางใหม่หมด
เอาแม่เฒ่ามันสิไหม้ก่อนเด้
โอ้เขายังค่อยเคาะเคาะเอาก็ดีดอก
แม่นมันก็บ่ไหม้ดอกส่ำนั้นพอเหลียงหุยพอดีๆนี่ล่ะ ขอหางมันออกก็กินได้ตั่ว
แมน เออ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  ห่อนอยู่ดิพี่น้องโจมบอกสิเปียงหรอเฮ้ยเจ้าจะได้ที
โอ้ยเนาะ ฮะ
ไป เออ เออ
ปิ้งปลาหลดมาแล้วบัดนี้ต้มเด้บัดนี้ ต้มร้อนๆ ใบขาม
โอ้หอมปากกระแยงห่วยๆไม่ตัวเลย นี่ละเบะโอ้
อืม
ไปขึ้นโต๊ะห้องฝนก็ดีโต๊ะได้บัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับนี่ต้มปลาหลด ตัวใหญ่ๆงามๆ พร้อมปิ้งปลาหลด ถ้วยใหญ่หนึ่งมีแต่ต้มมันๆพร้อมเกี๊ยวพริกดิบ นี่ก็ขนมครับนี่ กฐินหน่อยส่งมาให้ญาตู้เพิ่นกิน ไม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้ ทีมงานได้อยู่ได้กิน มาเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุบอนแล้วครับ กินข้าวสวยน้ำพริรุ่นน้ำเมตู้แซ่บๆน้ำกัน โอ้ มาเลยพี่น้องกินของกันกินข้าวสวยสมพอดีพอดีอร่อย ต้องเจียวเมตู้กูดู คือว่าที่เด็ดเพิ่นแต่
เป็นได
อืม
มาเด้อจ้ะแฟนคลับสมองสบอนล่ะ ไปเสียหญ้าโดมกับบ่ทัน ได้แล้วซ้ำ เพิ่นลืมหิวข้าว
เฮ็ดเบ็ดไว้ถ้าไปใส่ปลาใหญ่ นางอยู่ หิวข้าวเอิ้นตัว บ่มีหมู่มาเฮ็ดซอย หลวงข้อพอดีพอดีสมไปร้อยหอมผักกระแยงพี่น้อง นี่ที่เด็ดหนึ่ง สามตัวห้าบาท พี่น้องว่าโอ้ยไม่ข่อยในพรุ่นนี่บ่ว่าจังซี่
กินกับแจ่วพริกดิบเข้ากันเนาะ เลยโทรมาหาเอิ้นเพิ่นกินข้าวให้เพิ่น
โอ้ อันตลออยู่ศรีสมเด็จ อันเด้อเสีย หัวหน้ากินข้าวนำ ไผรุ่นเด้อเพิ่นว่าโอ้ต้มปลาหลดกับอัน ปิ้งปลาหลดซั่นดอกโอ้ยมันจะแซ่บแท้บ่นะ เคยน้ำต้มแซ่บบ่แซ่บนี่สังเกตเบิ่งตัวเพิ่นว่า อันสดสองเที่ยสามเที่ยแม่นหรอก
แต่กี้หัวปลาหลดนี่โอ้ ญาติกันเด้ อืมกินว่ากิน หัวปลาหลดจังเรียนเก่งสิแหม
อืม
ผู้ใดก็อยากเรียนเก่งบัดนี้ อืม <chuckles>
กินมันหมด สองโลมันยังอยู่พร้อมเก่าได้ผู้หนึ่ง
อืมมันเป็นคำโบราณที่เพิ่นเว้ามาแหม
อืม บอกไปก่อนแล้วเนาะ กินมื้อไหนครับเตรียมเก่ง
รสชาติข้อยว่าถูกใจเจ้าเด้แม่นบ่
แม่น
สมอร่อยพอดีเลย
สมไปเลยพอดีเลย ต้มปลามันออกสมๆหน่อยมันแซ่บ มันก็มาใส่หมูมันหรอวะ สามตัวหานี่ก็ว่ามันคือกัน ผมโทรมาผมว่าติดต่อทะเบียนรถอย่างนี้
อันนี้มันเป็นอัน
ฮอด
ถั่วดินจ้ะ
ตกรอบมาวันต่อให้ได้ตัวต่อรออยู่บัตรเราหล่อนี่
กินกับข้าวก็ได้เด้
หืม
มีในอั่น งาดำงาขาวมีประโยชน์อยู่เดะ
อืม แม่นอยู่ ในถ้วยนี้ประโยชน์หลาย โอ้ครับ พี่น้องเอ้ยฮ้อนเฮียแตกเฮียแตน ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อย ปิ้งปลาหลดต้มปลาหลดครับมีแต่แนวแซ่บๆโอ้บามครับอยู่เอาได้กับฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้า